สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ทางชีลองฟาร์มพาท่านผู้ชมมาชม แพะแกะของเรานะคะ แกะก็อยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ของเรา ขังคอกก็รู้สึกว่าแพะแกะจะอ้วนขึ้นนะคะ มันไม่ได้เดินมากไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเราปล่อย เขาจะเดิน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 นะคะ หากินหญ้าก็น้อยนะคะ แต่อันนี้เราก็ต้องตอนทำความสะอาดเนี่ยค่ะเห็นไหมขยะที่เขากินเนี่ยเยอะแยะนะคะแล้วก็ตรงโน้นอีกนะคะเห็นไหมคะ นี่เราเผาขยะทิ้งแล้วนะคะ บางครั้งก็จับโยนไปตรงนี้นะคะบางครั้งก็จับโยนไปตรงนี้นะคะ ขยะเยอะมากนะคะถ้าแปรรูปได้ก็คือเป็นการเผาถ่านนะคะเราจะรวยเลยนะคะ แต่ทางเราก็ซื้อถังไอ้ อะไรถังน้ำมันอะไรที่จะเผาถ่านนะคะ ถังพลังอะไรนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะคะ ไม่ได้เลิกทำสักทีนะคะ นะคะแพะแกะของเราก็อ้วนก็ใสขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้แพะขุนก็อยู่อีกคอกหนึ่งนะคะ แยกไปขุนนะคะเนี่ยค่ะมันจะมีไซส์เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะยังไม่จับเข้าคอกนะคะ พูดถึงแยกได้แล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้แยกเลยเพราะว่าเอาตัวเล็กๆเข้าไปตัวผู้ตัวใหญ่มันกวนนะคะคงต้องจำหน่ายตัวใหญ่ออกไปก่อนนะคะ ตัวใหญ่ก็อยู่ประมาณยี่สิบหกโลนะคะตอนนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโลประมาณนี้นะคะ อันนี้ นี่นี่ตัวนี้ก็พอเข้าขุนได้แล้วนะคะเนี่ย ตัวผู้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีแพะขุนที่จะรอจำหน่ายอยู่นะคะ เออ จะประมาณนี้นะคะ การให้อาหารของเราให้กระถินทั้งต้นนะคะ มันจะมีตรงนู้นอีกนะคะ นู่นนะคะ เราตัดต้น ยูคาทำ รางใส่อาหารเนี่ยค่ะก็จะมีต้น มะขามเทศนะคะแพะแกะก็จะไปกินที่นู่นบ้างนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะพาท่านผู้ชมมาให้อาหารน้องๆแพะแกะแล้วก็ เรากำจัดเศษอาหารที่แพะแกะเขากินนะคะ นี่นะคะกองใหญ่ไปเลยดูต้นมะขามหน้าคอกไปหมดเลยนะคะ ลมแรงนะคะวันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเราแยกแพะขุนได้ ไวนะคะกะว่าประมาณนะคะค่าเขาแข็งแรงนะคะ แม่พันธุ์ของเราก็จะสมบูรณ์ดีนะคะเพราะว่าถ้าเราแยกช้านะคะปล่อยจนโต แม่พันธุ์ของเราจะโทรมมากเลยนะคะเราเคยปล่อยไว้ตลอดนะคะปล่อยยันขายเลยนะคะจับขาย แม่พันธุ์จะโทรมมากเลยค่ะคอกในท้องก็ต้องเลี้ยงนะคะไหนจะมาเลี้ยงลูกตัวเล็กๆตัวที่โตอยู่ข้างนอกอีกนะคะแล้วก็ ท้องในในท้องอีกนะคะแม่พันธุ์ของเราก็จะโทรมมากเลยนะคะเพราะว่า อาหารเราไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะแต่ ถ้าใครมีอาหารสมบูรณ์ก็ โอเคนะคะมีหัวหงอาหารเสริมนะคะแต่ยังไงถ้าสมควรที่จะแยกก็ควรจะแยกได้แล้วนะคะ ชุดก่อนๆเรายุ่งๆนะคะ มันไม่หลายตัวค่ะเราก็ไม่แยกค่ะจนจับขายแบบไม่ขุนไม่อะไรนะคะให้อาหารแบบนี้นะคะ ก็มันเป็นการเสียเวลานะคะ หลายเดือนก็ยังไม่ได้จับเลยนะคะ ถ้าเราเสริมหัวอาหารไปหน่อยก็โอเคนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะพาท่านผู้ชมมาเลี้ยงแพะเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วย สวัสดีค่ะ